ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภออุ้มผางค่ะ จังหวัดตากนะคะ คงต้องคิดว่าเราต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่งเนาะไม่ว่าจะเป็นถ้ามาที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปที่ลอซูนะคะ ที่ลอเล ใช่ไหมแล้วก็จะมีเอ่อมะม่วงสามหมื่น จริงเรามาที่นี่นะคะ เพราะว่าเราต้องการ จะไปเข้าเขตของมุลาอิค่ะ คนที่เคยมามามุลาอิจะงงมาก เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าไปมุลาอิเนี่ยแน่นอนเลยต้องพบพระ ใช่ไหมคะ ต้องไปทางพบพระท่าสองยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านพบพระเข้าไป แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้เนาะยังมีความอ่อนไหวนะคะ ในการเข้าพื้นที่อยู่นะคะ ในเรื่องของความสงบต่างๆ ที่ทุกคนอาจจะรู้ดี รอบนี้นะคะ เราเลยต้องผ่านขึ้นมาค่ะ แล้วก็มา เข้ากันที่อุ้มผาง ซึ่งนัทก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีทางเข้าที่นี่ด้วยนะคะ อุ้มผางแล้วก็เข้าไปทางแม่จันค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเป็นรถกระบะเนาะ โฟร์ wheel ค่ะ ซึ่งจะเดินทางต่อ ซึ่งจากตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเดินทางประมาณสอง สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ คือ worst case คือ สาม ชั่วโมงนะคะ best case คือ สอง ชั่วโมง ก็น่าจะพอๆกับทางที่ไปทางเอ่อพบพระเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะลมฝุ่นมากขนาดไหน แล้วก็เท่ากับเส้นนั้นหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นัทไม่รู้อะไรเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูสภาพกัน นี่คือสภาพก่อนเดินทางนะคะ พร้อมนะคะ ขับรถมาจากอุ้มผางประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ใช่ไหมถึงไหมประมาณ สี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง
ประมาณสี่ สี่สิบ
มาถึงบ้านแม่จันค่ะ ทุกคนต้องแพ็คของแล้วก็แพ็คตัวเองนะคะ คันที่หนึ่ง เอ็น เก้าห้า
กลัวอะไรเนี่ย
ฮะ
ฮะ
โอ้เป็นไงล่ะ ไม่จบค่ะ
นั่งก็นั่งอยู่ในรถ อยู่ข้างในห้องแอร์
ใช่ ไม่เขาไม่เปิดแอร์ โอเค พร้อมค่ะ
ไหนเจ้าแม่ถุงดำมาโชว์ถุงดำหน่อยดิ
นี่ค่ะ
ถุงดำใช้ทำอะไรครับ
อุ้ยมีสองอันนะเอาคืนอันนึงขออนุญาตค่ะ อ่า อีกอันเอาทำอะไรเหรอเอาใส่ตัวเองไง เอาตัวเองใส่ลงไป <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกันประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะไปยัง มุลาอิค่ะ โอเค พร้อมแล้ว ถ้าไม่ไหวก็ข้อไป ตอนนี้ทุกคนกำลังแพ็คของค่ะ แล้วต้องแพ็คใส่ถุงดำอย่างนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะไปผจญกับฝุ่นจำนวนมากค่ะ โอเค พร้อม
เขาบอกว่าให้ไปนั่งรอในร่มก่อนก็ได้ครับ ยังเคลียร์ชายแดนไม่ได้ ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปเมื่อไหร่
ได้ค่ะ
เกือบไม่ได้ข้ามแดนนะคะ พวกเรารอกันอยู่หลายชั่วโมงเลยค่ะ รอจนถึงเที่ยงนะคะ ตอนแรกจะเปลี่ยนแผนกันแล้วค่ะ สุดท้ายนะคะก็มีการส่งสัญญาณมาจากชายแดนว่าสามารถข้ามไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เลทมากแล้วล่ะค่ะ มุลาอินี้เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ยอดฮิตมากๆสำหรับคนที่เป็นนักเดินป่ามือใหม่นะคะ เอ๊ะ เรียกว่าเดินป่าได้ไหมอ่ะ เอาเป็นว่าคนที่อยากใกล้ชิดธรรมชาติแบบที่ไม่ต้องมีประสบการณ์อะไรมากค่ะ ที่นี่ใช้ความอดทนในการนั่งรถเพียงอย่างเดียวนะคะ เนื่องจากว่าฝุ่นเยอะมากๆค่ะ ดูสิคะว่าถ้าได้นั่งกระบะหลังเนี่ยสภาพคือไม่เหลือเลยนะคะ อุปกรณ์แพ็คตัวเราต้องพร้อม กระเป๋าทุกใบต้องยัดใส่ถุงดำ แต่เอาจริงๆก็เอาไม่อยู่หรอกนะคะ แต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้าง
สบายพี่
สบายนะ
ได้อีกแปดรอบ
อ๋อโอ้โหแมสไปหมดเลย อ่ะ แล้วก่อนเป็นไงบ้าง ขอดูขี้ฝุ่นหน่อย ผู้สตรองเท่านั้นนะคะ ที่จะได้รับสิทธิ์นี้นะคะ นะโอ้โห โอ้โห อ่ะดำหมดเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยว
อุ้ยแต่ดีนะได้ ถ้าไม่ได้บอกพี่นี่
เป็นไง
ลิขิตดวงแตกแน่
ดู ไหน
นั่งรถมาประมาณ สอง ชั่วโมงก็จะถึงจุดที่ทุกคนจะต้องแวะมาพักซื้อขนมบ้าง ทานข้าวบ้างนะคะ ในบริเวณนี้ค่ะ
สิบบาท กระสีไอติมหวานเย็นด้วย เออถั่วดำเป็นไงบ้างไอติมบ้านเรานะตีฉลาก เมืองไทย อืม
หลังจากแวะทานข้าวกันเสร็จ ก็จะเดินทางกันต่อค่ะ ยังเหลืออีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงจากจุดทานข้าวเลยนะคะ ระหว่างเดินทางเดี๋ยวนัดเล่าเรื่องมุลาอิให้ฟังสักเล็กน้อยละกันค่ะ มุลาอิอยู่ในเขตการปกครองตนเองของกะเหรี่ยงพุทธ ดี เค บี เอ จังหวัดเมียวดีที่พม่าค่ะ เป็นที่ประดิษฐานพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า เป็นจุดหมายปลายทางของใครหลายๆคนทั้งชาวไทยด้วยแล้วก็ชาวพม่าด้วยนะคะ
ลองนั่งหลังดูไหม
ไม่
คนที่ได้นั่งหน้าก็ดูสภาพจะดีหน่อยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนัดเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ รถบางคันเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปิดกระจกนะคะ ก็ยังคงเลอะเหมือนเดิม แต่ว่ารถคันนี้โชคดีหน่อยค่ะ ถ้ามาถึงจุดนี้แปลว่าใกล้ถึงมากแล้วนะคะ ทุกคนมาถึงจุดนี้จะต้องแวะอาบน้ำล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำค่ะ
แต่ไป
ไม่เห็นติดเลยอ่ะฮะ
มันจะเปียกเดี๋ยวพอแห้งมันจะเห็นเองแหละ
เอาเหรอ งั้นเอาลายแมวไหมอยากเป็นแมว
แล้วแต่แต่แต่ไป
เกือบเขา ฮะ
เขาได้
เนี่ยเหรอ
อืม
เอาบุญจิ้นเหรอ
เดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยวมันก็ขึ้น
พอแห้งมันจะขึ้น
เหรอ
เป็นขาวๆ
คือจุดชำระร่างกายให้สะอาด
ใช่ค่ะแต่ถ้าเราสะอาดอยู่แล้วเราไม่ต้องชำระก็ได้
แม้ละ
อาบแล้วนะคะ
โอเค
ค่ะไปอีกนิดนึง
จากจุดอาบน้ำตะกี้ขับรถมาอีกสักนิดนึงจะถึงลานจอดของบริเวณวัดค่ะ ซึ่งเราก็จะเตรียมของส่วนตัวแพ็คใส่กระเป๋าแล้วก็นำขึ้นหลังรวมถึงอุปกรณ์พวกเต็นท์แล้วก็ถุงนอนด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะขึ้นไปนอนบนเขาระยะทางเดินเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ถึงได้บอกไงคะว่าที่นี่เหมาะกับมือใหม่ค่ะ เป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ที่เราติดอยู่ด่านนานมากเลยทำให้เราเสียเวลาไปหลายชั่วโมงค่ะ แทนที่เราจะมาถึงที่นี่ได้ประมาณสักเที่ยงหรือว่าบ่ายนิดๆกลับกลายเป็นว่าเรามาถึงบ่ายสามบ่ายสี่โมงเลยนะคะ ซึ่งเป็นเวลาที่เย็นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ต้องไปลุ้นกันแล้วแหละว่าที่นอนจุดกางเต็นท์จะมีให้เราหรือเปล่าค่ะ plan ในวันนี้เซตแคมป์อะไรเสร็จแล้ว เราจะต้องเดินย้อนกลับมาทางเดิมเพื่อขึ้นไปยังเจดีย์นะคะ อ้อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ที่นี่ถือได้ว่าเป็นเขาศักดิ์สิทธิ์ของชาวพม่านะคะ ดังนั้นแล้วทุกคนจะต้องสำรวมเมื่อเดินขึ้นไปค่ะ ไม่พูดคำหยาบ ผู้ชายกับผู้หญิงนอนด้วยกันไม่ได้นะคะ ต้องแยกกันอย่างเด็ดขาดค่ะ เคารพสถานที่และที่สำคัญต้องงดเว้นเนื้อสัตว์ แล้วก็กินเจตลอดเวลาที่อยู่บนเขาค่ะ มุลาอิเป็นสถานที่ยอดฮิตมากๆ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเรียกได้ว่าเดินแค่ประมาณกิโลนึงก็สามารถเจอวิวแบบชนิดที่เขาซ้อนเขาพาโนรามาสวยสุดๆเลยล่ะค่ะ ด้วยความที่ใครๆก็มาได้นี่แหละค่ะ ทำให้ไม่ได้จำกัดคนขึ้นเขา ดังนั้นแล้วเราก็จะเจอบรรยากาศคนล้นแบบนี้แหละ ลุ้นเอาละกันว่ามีที่นอนไหม หันหลังกลับไปด้านหลังยอดเขาที่เห็นตรงนั้นเป็นยอดที่มีเจดีย์ซึ่งเราจะต้องเดินขึ้นไปนะคะ ผู้หญิงเดินได้แค่ครึ่งเดียวค่ะ ส่วนผู้ชายเดินขึ้นไปถึงข้างบนได้เลย
ว่ายังพอมีที่นอนแบบที่แบบพอนอนได้ไหม
เต็มเหรอคะข้างบน
เออไม่อยากจะพูดคำว่าเต็มเลย ล้น มันต้องลงไปลึกหน่อย มี
โอเค
ลงไปไกลหน่อยครับ
ได้ค่ะ ไป โอ้โห มีลงเต็นท์ตรงนี้แล้วอ่ะ ฉันว่าตรงนั้นเต็มจริง
เราต้องเดินตัดเขานี้ไปก่อนนะคะ เห็นไกลๆไหมคะที่เป็นสีเหลืองๆ ตรงนั้นเป็นลานกลางเต็นท์นั่นเองค่ะ เท่าที่มองด้วยสายตาตอนนี้แน่นเอาเรื่องเลยแหละ และตามคาดเลยค่ะ ไม่เหลือที่ราบๆให้ลงเต็นท์เลยนะคะ เหลือแต่ที่เอียงๆ แล้วก็ริมหน้าผา ก็อย่าไปกางตรงนั้นนะ พวกเราลงเต็นท์กันตามยถากรรมมากเลยนะคะ นอนได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ละแต่ว่าต้องจองที่ไว้ก่อนค่ะ จากนั้นต้องรีบกลับขึ้นไปตรงเจดีย์นะคะ เนื่องจากตอนนี้เวลาบีบมากแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะ สิ่งสำคัญก็คือผู้หญิงจะต้องพกผ้าซิ่นไปด้วยในทุกกรณีใส่กางเกงขายาวอะไรก็ไม่ได้นะคะ ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะ พวกเรายังเดินไม่ถึงบันไดเลยค่ะ คงต้องเร่งความเร็วอีกสักนิดละค่ะ พระธาตุเจดีย์เหมาะกับการมาชมพระอาทิตย์ตกดินมากๆเลยนะคะ แต่ทั้งนี้บันไดก็สูงเอาเรื่อง ดังนั้นเผื่อเวลากันหน่อยนะคะ จะได้ไม่ต้องรีบแล้วก็กระหืดกระหอบมากค่ะ ที่พระธาตุเจดีย์มุลาอิจะมีเจดีย์ให้เราสักการะอยู่สององค์ด้วยกันนะคะ โดยผู้หญิงสามารถขึ้นมาสักการะได้แค่พระเจดีย์องค์แรกค่ะ
ผู้หญิงได้แค่นี้ถูกไหมคะ อันนี้ ผู้ชายอันบน นิดเดียว
ส่วนผู้ชายเนี่ยสามารถขึ้นไปสักการะองค์พระธาตุซึ่งอยู่บนยอดสูงสุดที่ สองพันเจ็ดสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลได้เลยค่ะ
นี่สำหรับผู้หญิงนะคะขึ้นได้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะฝากกล้องนะก่อนนะคะ ขึ้นไปที่เจดีย์ผู้ชายต่อ
ที่คอมมิตสองนาทีเมื่อกี้ต้องเป็นอาร์ตนะมาครับ แข่งกับเวลาครับ ไปแล้วครับสองนาที เราจะทันไหมนะ เย้ เย้ เหนื่อยแค่ ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลย เสียงหอบนี่ นึกว่าจะไม่ทันแล้ว มาทันไหมนะ
เป็นไงบ้างน้องอาร์ต
ทันครับ
ยอดเลยเห็นอาร์ตวิ่งแล้ว
แต่น่าจะเหมือนข้างล่างเลย
เอาเหมือนข้างล่างเหรอ ขอบคุณค่ะ
หลังจากพระอาทิตย์ตกพวกเรากลับมาที่แคมป์ค่ะ เพื่อที่จะมาทานข้าว แต่ปรากฏว่าไม่มีใครได้ทานข้าวเลยนะคะ เนื่องจากว่าลมแรงมากๆค่ะ มากขนาดที่ว่าถือช้อนแล้วก็ตักข้าวแล้วข้าวปลิวค่ะ ทุกคนจึงหนีเข้าเต็นท์ไปนะคะ แต่ลมแรงมากเกินไปค่ะ เรียกได้ว่าสมอบกน่าจะเอาไม่อยู่ พวกเราเลยตัดสินใจหนีลงไปนอนวัดค่ะ ตื่นเช้ามามีเต็นท์ผู้อยู่รอดเหลือแค่ไม่กี่หลังนะคะ ซึ่งเราค้นพบว่าหลังจากที่นัดตื่นมาในวัดตอนเช้า มีแต่คนหนีลงมานอนข้างๆเต็มไปหมดเลยค่ะ ลมยังคงแรงอย่างต่อเนื่องนะคะ ต้องขอบคุณคุณหมอวินที่โต้ลมแล้วก็เก็บบรรยากาศนี้มาฝากค่ะ
เต้นเป็นไงบ้าง ไม่ <laughs> เหลือเลยเหรอ
ไฟไฟมาไม่เหลือเลยครับ
มีคนเก็บให้มั้ง
ไม่น่า
จริงเหรอ
ไม่น่าล่ะใครจะมาเก็บให้กลางค่ำกลางคืน
ตอนเช้ามีคนไม่มีคนไปเก็บเหรอ
สรุปแล้วทริปนี้เป็นทริปมุลาอิที่ขาดขาดเกินเกินของนัดมากเลยนะคะ ไม่ราบรื่นตั้งแต่จะออกสตาร์ทแล้วล่ะค่ะ รวมถึงมาเจอพายุด้วย นัดลงมานอนที่วัดแล้วนัดก็ไม่ได้กลับขึ้นไปแล้วนะคะ ตอนนั้นมามุลาอิรอบแรกทุกอย่างราบรื่นมาก วิวสวยมากเลยค่ะ ส่วนรอบนี้ก็ได้รูปมาพอประมาณ ก็ยังสวยอยู่ดีแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวท้ายคลิปนี้นัดมีรูปมาฝากด้วยนะคะ
สบายสดชื่น
สู้แดดหน่อยสู้แดดหน่อย
สบายมากค่ะ
อืม
ก็รีวิวนะคะ ขอให้คุณอาร์ตช่วยรีวิวนะคะ ว่ามุลาอิเป็นยังไงบ้างค่ะ ง่ายไหมคะเดินเดิน
เดินง่ายมากครับ
แล้วที่
ที่เหลือยากหมดเลย แม่งนั่งรถก็ยาก กางเต็นท์ก็ยาก
ดูสภาพครับดูสภาพรวมๆ
เออค่ะ